มาถึงแล้วนะฮะทางเข้าอุทยานภูหินร่องกล้าผาชูธงนะทุกคนนี่ก็จะเป็นแมปนะฮะคือคือแผนที่
คืออันนี้ทางเข้าใช่ไหมแล้วก็ไปนี้รอบที่แล้วที่เรามาเราไปนี้ไปนี้
อ่า
เอาไปนี้ก่อนใช่ไหม
อ่า อ่าลานหินปุ่ม
แล้วก็มานี้
ผาแก่งลาด
แล้วก็มาผ่าชูธง
ผาชูธง
แล้วก็มาผ่านี้
ผาลาดคือ
เรามาแล้วมาแล้วมันก็เราก็ตัดมานี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่อ่ะโอเคเอาตามได้ที่เราไปแล้วกันไปไปได้แล้วกันเนาะ
อีฝั่งเนี้ยเราไม่ได้ไป
โอเคไปนี่ฮะไปเรื่อยๆทุกคน
แล้วก็ลื่นนะจูน ทางเขามีให้เดินไม่เดิน ไม่ใช่ตกทาง
ตกอายเขาอยู่
<laughs> มีทานน้ำด้วยนะ ถ่ายไปมั่วตัว เดินดีๆนะครับบอกตัวเองนะ
มาให้ กว้างนะมึงไม่เคยมาจริงเหรอ ตามจริงกูจะแวะตรงนู้นแล้วไอ้ร้านหินแตกก่อน ก็คล้ายๆกันไกลเหมือนกัน อันนี้กี่กิโลแล้วพุกนะกิโลกว่าเนาะ
อันนั้นแค่กิโลกว่าเนี้ยไกลกว่า
อีรอบนั้นมาดีแล้วซื้อน้ำมาก็โอ้แห้งที่ไหนเหี้ยไปถึงนู่นนะ
มันมันไม่ร้อนนะแต่ว่าแต่ว่ามันมันหิวน้ำอ่ะ
เออกูเหนื่อยแล้ว แล้วก็
อยู่ตั้งแต่ครึ่งทางเลย
ไอ้สัตว์เหนื่อยซะแล้ว
ยังไม่ทันได้เริ่มทางแยกเลย
เขาเรียกว่าสุสานนักรบเออกูว่าเอาบุหรี่มาเซ่นไหว้ไหว้อยู่เนี่ยดูดบุหรี่ก่อนบุหรี่แล้วมาปักเออเหนื่อยไว้เหี้ย อันนี้คือแค่ทางเข้ายังไม่ถึงฐานแรกเลยด้วยซ้ำด้วย
เฮ้ย
โคตรเหนื่อยอ่ะเนี่ยระวังลื่นกันด้วยนะครับทุกคน
บอกใคร
ก็บอก <laughs> ทุกคนเนี่ยนี่ก็จะเป็น แผนที่แสดงเส้นทางนะครับแหล่งท่องเที่ยวอะไรต่างๆเตรียมเดินไปก่อนเลย
เก็บเสียงหอบด้วยครับ เก็บเสียงหอบเก็บเสียงหอบด้วยค่ะ
นี่ก็จะเป็นสถานที่นะจุดแหล่งนะลาน ลาน
อเนกประสงค์ลานละลานอยู่นั่นเนี่ย
ไม่ใช่ลานออกอินไอเน็ก <laughs> คนอ่านอายมายุ่งไม่อ่านแล้วควาย
อะไรวะ
อายอะไรเงี้ย
อ่าแล้วเป็น
นี่คือเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้สุสานนรกอยู่อยู่อย่างนี้
ทางนี้
สุสานนรกปะ นี่
<laughs> ตาย
มั่วแต่แล้วพวกติดมั่วแต่แล้วเว้ย
เฮ้ยจูนเด้อ
มีมีเฮ้ยมีหมอกว่ะ มันไม่ใช่มันไม่ใช่ฝนหรอกมันเป็นไอแบบแบบไงไอหมอกไออะไรเงี้ย
หิวน้ำแล้วเฮ้ยยังไม่ได้เริ่มเดินไปไหนเลย
อืม เตรียมพร้อม
อ่าขึ้นไปทางนี้ไง
มันพาไปไหนวะนะจูนมันต้องไปทางนี้
ข้างไหน สุสานนักรบ ไปทำไมอะ
ไปทางนี้แล้วไปโผล่นู่นไง
ทางนี้ที่เราไปวันนั้นน่ะ
ใช่เหรอจูน
สักพักหลงอยู่เลยนะเนาะ
เบียดเกี่ยงดิพวก
นี่นี่นี่
ไม่ทันอะไรกินน้ำ
อะไรจูนมันยังไม่เริ่มเลย
ขอบแดก แย่
ไม่น่าพอว่าน้ำเนี่ย
อ๋อ ไปจิบเรื่อยๆไง
สามขวดอะนะ
มึงถ้าเกิดมึงเห็นถึง ลานหินแตกใช่ป่ะเอาง่ายนะมึงจะไม่ผิดหวังเจมส์
เห็นคนด้วย
เอออย่างคน ขากลับเราต้องกลับอ้อมทางนู้นลงล่างเดินลงล่าง
ไปนู่นวนไปนู่นอะ
ใช่แต่ขากลับไม่ได้แล้วถ่ายขาไปเดียว
โอ้สบายขึ้นเยอะ
เย็นเย็นไหม บอกแล้วบรรยากาศดี หลังพาเมียมา
มาแอบนี่
จำได้ใช่ไหม แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งลงลงไปทางนี้ ไอ้ที่เขาเล่าเล่าให้ฟังว่าอะไรวะ รถ กระโดดลงมาจากผา
อืม
รถแท็กซี่เนี่ยรถตู้อะรถรถรับส่งอะ
อ่าเด็กแตกเนี่ย
แบบไม่ไม่ชินเออมาจากกรุงเทพอะ คือมันโค้งหักศอกงี้ใช่ไหมมันหลุดโค้งแล้วมัน กระโจนลงมาไอ้เหี้ยไอ้คนที่อยู่โค้งล่างหลบเดียหลบผัก รอดไอ้เหี้ยตายกับตายกับรถยกคันอะ
ทุกคนมาฟังเรื่องเล่าของ จูนโอ้ยโอ้ยขี้โคลน
ดีนะใส่รองเท้าแบบมีพื้นมีดอกกันมาเนี่ยถ้าเอาแอดได้คู่กูใส่แล้วเรียบร้อยเลยไอ้เหี้ย
นะคะเดินยังไม่ถึงกิโลเลยนะคะ กินน้ำซะแล้ว
ไม่ลื่นแล้วไม่ลื่นแล้ว
อืม
ดอกยางดีเปล่า
นี่นะครับทุกคน
เห็น
นี่นะทุกคนจุดนู้นเลย ไปนู่น เห็นว่าจุดนู้นอะ
รัดได้ไหม
นู่นนู่น
ทำไมเขาไม่ทำทางลัด
ไกลๆไม่รู้ว่ากล้องเห็นเปล่าเฮ้ยรับไม่ได้มันเป็นหน้าเจม
ครับ
มันเป็นหน้า
โหมันก็ไม่คุ้มดิโอ้โห
เออมันคุ้มมา
มันจะเดินลัดไปยังไงก่อน
รับได้มันเดินได้แต่มันแต่มันแต่มันไม่คุ้มไงประเด็นน่ะมันไม่คุ้ม
มันไม่คุ้มเหนื่อยใช่ไหม
ใช่
มันต้องเหนื่อยเยอะๆนี่คือผาหินกบนะทุกคน
มันต้องเหนื่อยใช่ไหมจะคุ้มโอ้ย เออ
ดูชื่อก่อนดูชื่อก่อน
ต้องต้องดูมุมไหนไม่รู้ไอ้เหี้ย
มองให้เป็นกบนะ
เออเนี่ยอย่างงี้เนี่ย
อันนี้ผาหัวใจนะทุกคนมองให้เป็นหัวใจ
เขาตายแล้วจานนะ
นี่เลยวิ่งตอนเย็น
ได้ ตาย
มันอาจจะไม่ล้มก็ได้แกไปนั่งปุ๊บมันล้มก็ได้
ว่าเลย
ผลบาปอ่ะ
อันนี้คือเข้าเข้าฐานจริงนะอันนี้คือเข้าป่าจริงแล้ว
ดูดูทางดูทาง
แบตเหลือเท่าไหร่
ตื่นเต้นนะทุกคน คนเสื้อแดงอะตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่ง ออกจากบ้านเจ็ดโมงนะ เพื่อมาที่นี่โดยตรงเลยนะ ตื่นเต้นมาก อยากมาเดินป่า อันนี้ผา
แต่ว่ามันก็
อะไรวะจูนนาคราช
มันคือไม่มั่นใจว่าจะได้หรือเปล่า
อันนี้คือผานาคราชนะทุกคน
มันต้องมันต้องมีจุดผ่านอะเอามือไปอ่างน้ำโคตรเย็นจริงจริงจริง เย็นเจี๊ยบน้ำใสด้วย เนี่ยเย็นโอ้โหคุณอยู่บอกเหมือนน้ำเหมือนน้ำเย็นในตู้เย็นเลย เนี่ย
น้ำใสมาก นี่ใช่ฉันมาเป็นตากล้องเลยใช่ไหม เค เอฟ ซี ต้องเข้าแล้วนะ เนินเราสู้ ไหนอะ
โอ้ย ไม่มี
ลานหินปุ่ม
ไม่มีตกก็แค่ฝนนะที่บอกแล้ว ไอ้ที่เราเจอไม่ใช่ฝนหรอก
เราจะไปลานหินปุ่มแล้วก็จะถึงลานหินปุ่มแล้วนะ ทุกคนได้ยินเสียงน้ำไหม
หาไหม
ในกล้องจะได้ยินไหมว่าตัว
ไม่เสียตังค์อะไรนู่นน่ะ
ตัว
ฮะ
ในกล้องจะได้ยินเสียงน้ำไหม ดีเนาะถนนตรงนี้มันไม่ไม่ลื่นอะ
รอบนี้มากูถึง
ถามคนร่วมทางยัง อุ้ย
ถ้าถ้ามันถ้ามันไม่พร้อมเปียกมันมันไม่มาหรอก
มาหา หาความรู้ก่อนที่จะพาเมียมา
ใจใจกูคิดอยู่แล้วนะว่าอย่างไงเจมไม่ไม่มาแน่นอนนี่ไง
ใช่ไหม
คือดีโทรกลับมากูกูรู้เลยเฮียนไปแน่เลย
อุ้ยอะไร <laughs> อุ้ยไม่มีช็อตเด็ดเลย
แถวนี้ที่ร้านกว้างแล้วเนี่ย
เหรอพี่
แบบเสือมาก็อยู่บนนี้
เหรอ
บางคนที่ชอบธรรมชาติเขาชอบนะเว้ยแบบ วิจัย
มันเขียวจริงๆนะเพราะมันอยู่ในกล้องแล้วอะ
วิจัยเรื่องต้นต้นไม้อะไรเงี้ยเขาถึงถึงเขียนป้ายเขียนอะไรไว้เงี้ยว่า ตรงนี้เป็น จุดตรงนี้อะไร
ใกล้จะถึงแล้วเฮ้ยแต่ที่เนี่ยยังเป็นไม้อยู่นะทุกคนแต่ถ้าเกิดเป็นลานลานตรงนู้นลานอะไรวะจุน
ลานหินแตก
ลานหินแตกเขาจะเปลี่ยนเป็นอะไรวะ
เป็นสะพานปูน
เป็นสะพานปูนไปแล้วต้องมาใครไม่เคยมาต้องมาให้ได้อะ
ใช่ใช่
ครั้งหนึ่งในชีวิตอะ มึงให้คนติดตามมึงแสนหนึ่งก่อนมึงค่อยพูด
เออมึงรู้ที่กูซื้อได้คือแบบเหมือนกับคนที่ตามกูนี่โหหกหลักหมื่นหลักแสนแล้วเนี่ย
ทุกคนช่วยติดตามเพื่อ ให้จูนซื้อกล้องอะไรวะ โดรนหน่อย
โดน
นี่คือเดินจริงๆนะเดินแบบไม่ถ่ายรูปไม่ถ่ายอะไรเลยอะ เฮ้ยทำไมทางมันแบบมันแคบลงแคบลงเลยนะฮะ
ใช่ครับ
แบบไม่สนใจอะไรเลยกูเดินอย่างจริงๆจังๆมากอะ
อยากให้ถึงไว อยากให้
แบบเอออันนี้นะครับไม่แวะบอกทางเลยว่าอันนี้คืออะไรอะไร
มึงว่า
เดินอย่างเดียวเดี๋ยวมันไปทะเลาะกับผึ้งอีกนะจูนอะ
โอ้โห
นี่นะทุกคน ถึงลานหินปุ่มแล้ว คือเจ้าของช่องแบบตะบี้ตะบันเดินอะ
เป็นไงทุกคนเอาง่ายเลยนะถึงแล้วนะครับทุกคน นี่ ผิดหวังไหมไม่ผิดหวังนะที่มากันเนี่ย พูดง่ายเลย เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวไม่มีคนด้วยให้ดีมากเลยว่ะ โอ้โหดูลมดิ เนี่ยทุกคน เป็นไงล่ะครับ เนี่ย ดูบรรยากาศเป็นไงสุดยอดไหม มันคุ้มค่าที่มาบอกให้ไป
รอบที่แล้วคนเยอะนะ
มา ไปเดินไป คุ้มค่าที่มา
รอบที่แล้วผมรอบที่แล้วผมยาวนะ
ใช่แล้วแล้วผมยาว ฮะผมสั้นผมกูสั้นเมียกูด้วย นี่ทุกคนดูดิ
เราต้องไปตรงนู้น
ว่าฝนว่าฟุเจมส์นู่นนะ นะ
แล้วคนนี้นะ บอกว่า
นู่นนะทุกคนเราจะต้องไปตรงนู้นจุดนู้นอีกนะเห็นปะ เหมือนอ้อมนะ ผาชูธง อืม
เฮ้ยเดินมาผิดที่ว่ะ
ทำไม
ต้องไปตรงนู้น
ทำไมอ่ะ
ไม่มันต้องข้ามไปตรงนู้นมันจะข้ามยังไงอันเนี้ย
เขาก็ข้ามกันนะนายฟุก
ดู
สะพานนู้นครับ
ไม่เอามันกว้าง
มีสะพานตรงนู้นครับ
มานี่เราจะ
ครับ
หล่นไปแล้วครับ
เรียบร้อยเลยขาหักไอ้เหี้ย
เหลือจะชื่อนะมึง
พี่เขาบอกสะพานอยู่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ นี่สะพานอยู่นี่มึงเดินอ้อมไปไหนกัน <laughs> เดินอ้อมไปไหนกัน <laughs> มาก่อนเลยครับ
นี่คนไทยมาจริงเหรอ
ไปทางนู้นเลยไปทางซ้าย
โอ้ยดูสูงยังแบบตาลายๆกันด้วยนะ โอ้ย เป็นไงบ้าง รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
หน้าบานตลอดเลย
นะ ต้องสอบถามคนที่คนที่ไม่เคยมารอน้ำแล้วนะรอน้ำแล้ว
เพิ่งกินเพิ่งกิน
อ่าผมสอบถามนะครับว่าเคยมาครั้งแรกรู้สึกเป็นไงบ้างครับผม
เดี๋ยวติ
เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเจ๊ กูฝนมาเจนมูนะ <laughs> แน่นอนเลยเนี่ย ที่เสียงดังฮู้ฮู้อ่ะ ฮะ
เตรียมเปียก
เสียงเปียกอะความเปียก
อะไรวะ
เสียงไอ้เลไล <laughs> ไอ้ อ่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับของของ เขาเรียกว่าลานหินปุ่มถูกเนาะถูกเนาะ เออเป็นลานลานหินปุ่มนะครับดู ดูบรรยากาศนะตั้งแต่เริ่มเลยนะนี่
น่าจะอากาศดีว่ะ
ใช่
ใกล้หมอก
เนี่ยกระเป๋า นี่ทุกคน นี่ วันอาทิตย์ปกติคนต้องเยอะนะแต่นี้คือคนไม่เยอะเนาะอืมดูดิ เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรวะเขาเรียก อะไรลอยลอยฟ้านะ อะไรวะ ไม่ใช่ผักบุ้งลอยฟ้า ไม่ใช่อะไรอะไรลอยฟ้าวะไอ สวรรค์เออ นี่สวรรค์ลอยฟ้านะฮะ นี่ดูบรรยากาศทุกคนอันนี้ที่ที่เห็นนี่คือ เขาเอาปูนมาโป๊ะเอานะ
เสียหายเลย
<laughs>
อ่าแล้ว
อันนี้ก็เตรียมตัวที่จะไปอ่าผาชูธง เส้นทางก็เส้นทางก็จะมีจุดประมาณนี้
ลุงพาไปไหนเนี่ย
เดินหาฝนแท้ๆดูแล้ว
ฮะ
เดินหาฝนแน่ๆเลยดูแล้ว
อุ้ยดูดิ อุ้ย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 มองเหี้ย เฮ้ย มันคือหมอกเว้ย มันคือหมอกไม่ใช่ฝน
เออ
โทรศัพท์ไม่ถ่ายด้วยมึงเนี่ย
ฮะ
ไอ้ฟุกอะ
ก็ได้เนี่ย
โทรศัพท์ว่าอยู่ในกล่อง
เออเจมามึงถ่ายก่อน มันคือหมอกเว้ยทุกคนเอาง่ายๆเลยมันคือหมอกโอ้โหโคตรเย็นเลยสัตว์สบายมากเลยดูดิ โอ้ย
เหมือนฝนนะเนาะแต่ไม่ใช่
โอ้ย
เหมือนมันพัดมานี่อ่ะ
ดูดิโอ้ยมึงต้องดูดิ ไม่ผิดหวังอะวันนี้มาพุ่งตรงเลย
มันพัดไปนู่นแล้ว
ฮะ
มันพัดไปนู่นแล้ว
เออนู่นผ่านตรงนู้นเดี๋ยวนู้น
ผาชูธง ไม่ใช่
คาร่าขาคาร่า
เฮ้ย โหมันตัวใหญ่มากเลยคุณ
แต่ดีดีดิ
เนี่ย
ชอบร้องอ่ะ
มันไม่ร้องเหมือนที่บ้านเนาะ
เออก่อนดิก่อนดิก่อนดิ ให้คน
ทำไมมันเหมือนมันบิน
จับดิพุกจับพุกจับดิจับดิ
นี่ไง ไม่เอาเดี๋ยวมันกัด
<laughs>
ก็ไม่มี
ขี่แล้วนะ
ฮะ ปวดขี้เหรอ
ไม่ใช่
เราได้ยินว่าปวดขี้ มันเอ้ยมันมันมีหมูป่าอะไรเงี้ย
เออ
เออ ทางหมูเขาเนี่ย มีทาง หมูป่า เก้ง เยอะ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสงวนอนุรักษ์ไหมฮะ
ถึงแล้วผาชูธง ฝั่งนี้ไม่เหรอ
ขึ้นง่ายง่ายกว่า
มาปุ๊บหมอกหายเลย เขามีบันไดให้ขึ้น
เอ้า
<laughs> ทำไงอะ
นี่เหี้ยไง มา เป็นไงทุกคนเอาง่ายเลยตอนนี้ถึงแล้วนะครับผมผาชูธงนะครับเป็นจุดสูงสุดเนาะ ที่ได้เจอได้ได้เดินกันมานะครับนี่ นี่คือธงเดี๋ยวกูหาธงก่อนนี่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 ธงเนี่ย นี่ ไงล่ะ หมอกก็เยอะ วิวก็ดี นะวันนี้ก็มีเพื่อนมานะ เพื่อน ไงบ้าง
ดูหัวกูด้วย
อะไรนะ
ดูหัวฉันด้วย
เหรอคะ
ลมแรงด้วย
แล้วอีกคนนึงนะอีกคนนึงนะนี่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 คือวิธีการการถือกล้อง <laughs> เห็นหน้าไหมเจม นี่เป็นไงล่ะโอ้โห ถามจริงเหนื่อยไหม
ฮะ
ไม่เหนื่อยนะถึงก็จิบน้ำนะเมื่อยขานั่นแหละคือ เขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับผม บรรยากาศก็คือดีมากไอ้ที่เห็นน่ะเอาง่ายๆนะทุกคนมันมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่ฝนนะเว้ยมันคือหมอกนะ เอาง่ายเลยไอ้เราก็คิดว่าเออครึ้มอย่างเงี้ยแม่งฝนแน่นอนเอาตกแน่นอนแต่จริงๆไม่ใช่ครับมันคือหมอกนะทุกคนไม่รู้ว่าในในในกล้องมันจะเห็นหรือเปล่านะแต่วิวคือแบบว่า เนาะให้ล้านอ่ะ เอาจริงเลย มาเที่ยวกันได้นะครับที่พิษณุโลกนะครับผม อ่านครไทยเนาะเป็นภูหินล่องกล้านะครับผมแล้วก็หรือหรือจะเป็น ผาชูธงนะที่เขาเรียกกันก็คือผาชูธงลานหินปุ่ม ลานหินแตกอะไรอย่างเงี้ยภูหินล่องกล้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือเรียกได้หมดเลยแต่ว่ามันอยู่ในเขตของอ่า พิษณุโลกนะครับผม มาได้นะครับจับ จี พี เอส มาเลยนะครับผม ดูดินี่คือหมอกนะทุกคนที่วิ่งที่วิ่งเป็นสายอยู่เนี่ยเห็นป่ะ นี่คือหมอกนะทุกคน เนี่ย คือบรรยากาศดีมากนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ มาสิ้นสุดเพียงเพียงเท่านี้แหละ เนาะเอาง่ายเลยสำหรับ คนดูท่านไหนนะครับที่ชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับช่อง June moto jnp นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปนะครับอยากจะให้ผมไปทำอะไรนะครับไปเที่ยวที่ไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม หรือว่าถูกใจแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับถ้าชอบนะครับเผื่อบางทีเราเดี๋ยวผมจะปักพิกัดหมุดไว้ให้ที่เนี่ยนะครับเผื่อบางทีคนต่างจังหวัดในพื้นที่ที่อื่นนะครับที่ไม่รู้นะครับว่าพื้นที่พิษณุโลกเนี่ยอยากจะมาเที่ยวพิษณุโลกสักครั้งนึงแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดลงไว้ ใต้คอมเมนต์ไว้ให้นะครับเผื่อบางทีเราอยากจะไปเนาะสำหรับวันนี้นะครับช่อง June moto jnp นะครับก็จะขอ
จะปิดเลยเหรอ
จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมวันนี้คือสิ้นสุดการเดินทางของผมแล้วนะครับผมตั้งใจวันนี้ตั้งใจจะมาสุดแค่ผาชูธงเท่านั้นนะครับผมวันนี้ก็ได้เดินนะครับก็หลายหลายกิโลอยู่นะถ้าเกิดนับแล้วก็น่าจะประมาณร่วมๆกับสองกิโลนะครับผม ก็วันนี้ก็เหนื่อยเป็นพอสมควรนะแต่ว่าขากลับเดี๋ยวก็จะลงทางอ่าภูทับเบิกละสำหรับวันนี้นะครับ June moto jnp ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ทุกคนอ่ะ โบกมือ bye หน่อย จุกรู อันนี้เป็นช่องช่องวอเดอร์มอนะครับผมฝากไปติดตามด้วยเดี๋ยวมันจะผันตัวมามาทำเป็นเกี่ยวกับ travel แล้วครับ เจอกันทุกคน